สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครู nokweet นะคะ คุณครูนริศรานาเวศค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในวิชาดนตรีค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีไทย ซึ่งประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ จะมีอยู่สี่ประเภทค่ะ ก็คือ เครื่องดีดค่ะ เครื่องสีค่ะ เครื่องตีค่ะ และเครื่องเป่าค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเครื่องดีดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะว่าเครื่องดีดมีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย เครื่องดีดนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้นิ้วหรือใช้ที่ดีด ดีดที่สายนะคะ เพื่อให้เกิดเสียงค่ะ ตัวอย่างเช่น กระจับปี ถือว่าเป็นพิณชนิดหนึ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ กระจับปี่นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สายค่ะ เสียงก็จะเป็นเสียงดังกังวานค่ะ จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีที่สันนิษฐานกันว่า ได้รับอิทธิพลมาจากมอญใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ มีทั้งหมดสามสาย พิณน้ำเต้า สันนิษฐานว่า เกิดขึ้นในประเทศทางตะวันตก โดยชาวอินเดียนำมาเผยแพร่ เป็นพิณสายเดี่ยวค่ะ พิณอีสานนะคะ พิณอีสานเป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสานค่ะ อาจจะมีสองสาย สามสาย หรือสี่สายก็ได้ค่ะ วิธีการบรรเลงนะคะ เขาจะใช้ ดีดที่สายบรรเลงคล้ายกับกีตาร์ค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ ซึงค่ะ ซึงเป็นเครื่องดนตรีของภาคเหนือค่ะ ซึ่งมีสี่สาย ลักษณะและวิธีการบรรเลงก็คล้ายกีตาร์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับประเภทเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องดีดค่ะ นักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะคะว่าเครื่องดีดมีอะไรบ้าง เมื่อเราได้เรียนไปแล้ว นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองเลือกเครื่องสายมาหนึ่งชิ้นค่ะ นักเรียนลองวาดรูปพร้อมระบายสีให้ดูคล้ายจริงนะคะ ใส่กระดาษหรือสมุดก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ